สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้มีบุญทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษต้นสมบัติจักรพรรดิเพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกครับ ซึ่งต้นสมบัติจักรพรรดิที่จะได้น้อมถวายแด่เจ้าอาวาสและประธานสงฆ์ประธานส่งเสริมศีลธรรมทั้ง 224 ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกนั้น รวมถึงผู้มีบุญที่กำลังทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในขณะนี้ทุกทวีปทั่วโลกนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งกับบุญพิเศษบุญสำคัญส่วนหนึ่งกับประวัติศาสตร์การเผยแผ่พระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายได้เช่นเดียวกันครับ ที่จะนำวิชาธรรมกายไปสู่ดวงใจของชาวโลกเพราะไม่ว่าจะอยู่แผ่นดินไหนก็สามารถสร้างบุญใหญ่ได้ทั่วโลกเหล่าศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อและคุณยายอาจารย์ก็จะต้องไม่พลาดกับบุญพิเศษนี้ครับซึ่งทุกท่านสามารถสอบถามรายละเอียดการร่วมบุญในโครงการนี้ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ก็ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถสร้างบุญใหญ่ได้ทั่วโลกครับ ในช่วงเวลานี้คุณผู้ชมจะได้มาติดตามเรื่องราวอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ประธานสงฆ์ประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกนะครับที่ท่านปฏิบัติศาสนกิจอยู่ทั้งภายในและต่างประเทศจะได้มาร่วมอนุโมทนาบุญกับภารกิจงานบุญที่ท่านได้ไปอยู่ณสถานที่ต่างๆเพื่อนำพระพุทธธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ดวงใจของมหาชนทั่วโลกวันนี้ทางรายการครับได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์อรรถชัย วฑฺฒธมฺโม ประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามและประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราพระอาจารย์จะได้เมตตามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำหน้าที่ปฏิบัติศาสนกิจว่าจะเป็นอย่างไรบ้างรวมถึงเรื่องราวความปลื้มปิติใจถ้าเราพร้อมแล้วไปกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ครับวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นะครับที่จะได้มาให้ข้อมูลพูดถึงเรื่องราวความปลื้มปิติใจในการทำหน้าที่ปักหลักพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก่อนอื่นกราบเรียนถามพระอาจารย์ว่าประวัติความเป็นมาหรือว่าสถานที่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามเกิดขึ้นได้อย่างไรพระอาจารย์ไปบุกเบิกตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างให้พระอาจารย์ได้เมตตาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันครับพระอาจารย์ครับ
ขอเจริญพร ท่านพิธีกรแล้วก็ เหล่าแก่มิตรลูกหลานหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายทั่วโลกนะ
สาธุครับ
สำหรับศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม ก็ได้รับการบริจาคจากคุณป้าเชงนะหรือเรียกว่ากัลยาณมิตรสอนวันสิริสุนทรินทร์
ครับ
โดยทั่วไปเราจะเรียกกันว่าป้าเชง คุณป้าก็ถวาย ศูนย์นี้ไว้ตั้งแต่ปี 2555 มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ 11 ปีแล้วนะ
โอ้ครับ
11 ปีแล้ว ครั้งแรกนี่คุณป้าถวาย ทั้งหมด 28 ไร่ แล้วก็เมื่อหลวงพ่อมีดำริที่อยากจะให้
อืมครับ
ทุกศูนย์สาขาได้สร้างพระเจดีย์ขึ้น ก็คุณป้าเลยมีจิตศรัทธา ก็เลยถวายเพิ่มอีก 15 ไร่กว่า
โอ้สาธุ
นั้น2 แปลงนี้รวมแล้วก็ประมาณ 44 ไร่นะ
ครับ
ซึ่งคุณป้าก็มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายมาก เริ่มต้นจริงๆของ ผืนดินแห่งนี้เนี่ย28 ไร่แรกก็เป็นส่วนใหญ่เป็นเรือกสวนไร่นานะ
ครับ
ไร่นาเป็นไร่ข้าวโพด ไร่มันสำปะหลังเป็นดินลูกรังเนาะ
อืม
แล้วก็ยุคแรกบุกเบิกกันมาปีตั้งแต่ ปี 2500 คุณป้าถวายปี 2555 แล้วก็เริ่มลุยสร้างบารมีกันจริงๆพระอาจารย์มาไม่ได้มายุคบุกเบิกนะ
ครับ ครับ
ปี 57 เนาะ
โอ้ครับ
ก็ รุ่นบุกเบิกก็ต้องบอกว่า บุกเบิกกัน อย่าง ลำบากเยอะมากเนาะ มาอยู่นี่เรียกว่าไฟก็ไม่มีน้ำก็ไม่มี
ครับ เหมือนในภาพใช่ไหมครับพระอาจารย์
นะน้ำต้องไปขนกัน
ครับ
ไปซื้อกันหรือไฟก็ต้องจุดตะเกียงกันอยู่ใช้นะตั้งเต็นท์กันบ้างนะสิ่งแวดล้อมรอบๆพื้นที่ศูนย์ก็มีทั้งบ่อขยะ แล้วก็มีแมลงวันอะไรเยอะแยะนะซึ่ง ตอนแรกๆที่รุ่นบุกเบิกมาอยู่เนี่ยนะก็เขาก็บอกว่าเวลา เนื่องจากเขามันเป็นสวน มันสำปะหลังบ้างไร่ข้าวโพดบ้างเงี้ย
ครับ
ก็พอเขามาจะมาปลูกทีนึงก็ไถหว่านต่างๆเนี่ย ก็จะเอาพวก นะพวกมูลนกมูลอะไรต่างๆเนี่ยของไก่บ้างอะไรเงี้ย
ครับ
มาลงมันก็เลยมาตามนะงั้นยุคแรกๆเขาบอกว่าเวลา
อืม
ฉันภัตตาหารนี่ต้องกางมุ้ง
โอ้ครับ
เพราะแมลงวันเป็นพันๆตัวนะ
โอ้แมลงวันในพื้นที่
พร้อมที่จะบินตามเข้ามาในที่ฉันภัตตาหารนะนี่คือในยุคแรกๆที่ได้บุกเบิกกันมาแล้วพระอาจารย์ก็มาปี
ครับ
57 อีกทีหนึ่งนั้นก่อสร้างสิ่งต่างๆที่ก่อสร้างขึ้นมา
อืม
ก็ต้องบอกว่าสร้างตาม เหตุแห่งความจำเป็นจริงๆนะ
ครับ
ว่าจำเป็นต้องใช้ อาคารปฏิบัติธรรมก็สร้างอาคารปฏิบัติธรรมก่อน
อ่าครับ
จะใช้กุฏิที่พักก็สร้างกุฏิกันก่อน
ครับ
นะ ส่วนที่ขบฉันหอฉันเนี่ย นะถ้าเราดูในรูปนี่ก็เป็นหลังคาจาก เป็นหลังคาจากก็
อืม
เรียกว่า พอใช้ได้กันแดดกันฝนได้แล้วเราก็ขบฉันกันไปนะ
ครับ
นั่นแต่ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาจนถึง ปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกว่าท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มาเห็นคณะสงฆ์เห็นทำการทำกิจกรรมต่างๆทุกท่านนั้นก็เลยเกิดกุศลศรัทธานะ
ครับ
ก็เลยทำบุญกันอย่างเต็มที่ช่วยทุกจุดทุกแห่ง เวลาจะแจ้งข่าวบุญอะไรท่านเจ้าภาพก็ปลื้มปิติในบุญก็อยากจะทำทั้งความสำเร็จที่เกิดขึ้นนี้ก็
อืม
รวมทั้งคณะสงฆ์ที่อยู่ที่สำนักที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้แล้วก็ ท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน
ครับ
อย่างเต็มที่เต็มกำลังเลยกลายเป็น บุญยสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะที่จะได้สร้างบุญสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเจริญพร
ครับ โอ้ครับอาจารย์เรียกได้ว่าเห็นภาพตั้งแต่เป็นท้องไร่ท้องนาเป็นทุ่งมันสำปะหลังใช่ไหมครับอาจารย์ นะจนกระทั่งช่วยกันพัฒนาทั้งพระภิกษุเองญาติโยมอุบาสกอุบาสิกานะครับหลอมรวมดวงใจช่วยกันแล้วก็เกิดภาพแห่งความสำเร็จที่พระอาจารย์ได้ให้คุณผู้ชมรับชมไปเมื่อสักครู่นี้
ใช่ใช่
นะครับและทางด้านของศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามนะครับได้มีการวางเป้าหมายการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไว้อย่างไรบ้างครับพระอาจารย์ครับ
ในส่วนของ คณะสงฆ์แล้วก็ญาติโยมผู้นำบุญที่เป็นกำลังหลัก
ครับ
ของศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามก็ได้พูดคุยกันอย่างเสมอนะเรียกว่าทำงานกันเป็นทีมจริงๆ
ครับ อืม
เพราะว่าเราต้องมีการปรึกษาหารือกันแต่ละเรื่องแต่ละอย่างที่จะ ขับเคลื่อนงานพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย หรือรับภารกิจของหลวงพ่อเนี่ย
ครับ
เราก็ค่อยๆวางแผนกันขยับกันทีละอย่างณปัจจุบันนี้ก็ในบรรดาเรียกว่าทั้ง3ศูนย์สาขาในจังหวัดฉะเชิงเทราก็ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามก็ต้องบอกว่าก็มีพื้นที่มากที่สุดนะ 44 ไร่
โอ้ครับ
ก็มีกิจกรรมเยอะหลายอย่างพระเณรจำพรรษาปีนึงก็เยอะเนาะ ก็มีความตั้งใจว่าในเมื่อเราพื้นที่เราก็เยอะพระเราก็เยอะแล้วก็ทีมงานผู้นำบุญทั้งหลายท่านก็เข้มแข็ง
ครับ
ในการทำหน้าที่เรามีกองหนุนเจ้าภาพทุกท่านสนับสนุนเต็มที่ก็คิดว่าเราต้อง เป็นหลักแล้วก็เป็นศูนย์กลางในการที่จะเผยแผ่ พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในจังหวัดให้ได้ให้มากที่สุด และเพื่อจะได้สารมโนปณิธานของ มหาปูชนียาจารย์เพราะณปัจจุบันนี้ก็หลายสิ่งหลายอย่างที่สารกิจกรรมงานบุญของ หลวงพ่องานภารกิจของหมู่คณะ ก็ ต้องบอกว่าศูนย์วัฒนธรรมพนมสารคามก็ลุยอย่างเต็มที่
ครับ
แล้วก็นำให้กับอีกสองศูนย์ได้ดูว่าเราต้องลุยไปพร้อมกันนะเราต้องไปเพราะว่านี่คือภารกิจของหลวงพ่อภารกิจของพ่อที่เป็นหน้าที่ของโลกที่ต้องช่วยกันทำให้สำเร็จทุกๆภารกิจ
อืม โอ้ ครับพระอาจารย์ช่วยเล่าบรรยากาศสักนิดหนึ่งได้ไหมครับเมื่อสักครู่พระอาจารย์บอกว่าเมื่อรับภารกิจมานะครับนโยบายจากส่วนกลางปุ๊บก็จะมีการประชุมกันนะครับอย่างเช่นการชวนบวชเป็นต้นแบบนี้นะครับพระอาจารย์ในจังหวัดฉะเชิงเทรามีการประชุมลงพื้นที่ของพระภิกษุยอดกัลยาณมิตรผู้นำบุญไปทำหน้าที่อย่างไรบ้างครับพระอาจารย์ได้เมตตาเล่าพอเป็นบรรยากาศสักนิดหนึ่งครับพระอาจารย์ครับ
ขอเจริญพรก็เป็น เมื่อเรารับภารกิจของหมู่คณะโดยเฉพาะที่หลวงพ่อท่านได้ตั้งเป้านโยบายขึ้นมานะ
ครับ
ภารกิจของ ทั้งคณะสงฆ์แล้วก็ผู้นำบุญในจังหวัดฉะเชิงเทราก็ต้องเรียกมีผู้ประสานงานด้วยก็ต้องนัดประชุมกันทุกครั้ง
ครับ
นะเดือนต้องประชุมกันว่าเรามีเป้าหมายงานพระศาสนาเป็นบุญใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจะช่วยกันอย่างไรนะก็แบ่งกันไปว่าคนศูนย์นู้นเท่านี้ศูนย์นี้เท่านั้นอะไรเงี้ยแบ่งกันให้เรียบร้อยแล้วก็ไปทำภารกิจเมื่อไปลงรับบุญต่างๆในการชวนคนเอ่ย
อืม ครับ
หรือ กฐิน 5,000 วัด 25,000 วัดก็ตามที่เป็นกฐินสมทบเนาะ
ครับ
ก็มีการแบ่งประชุมกันแล้วก็แบ่งเป้ากันแล้วก็มีการ เรียกว่าแสดงศักยภาพผลงานที่เกิดขึ้น ของแต่ละที่แต่ละแห่งว่าตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วได้ชวนคนได้กี่คนแล้ว
อืม ครับ
นะว่าทุกบุญที่ภารกิจงานพระศาสนาเนี่ยต้องประชุมกันนะสำคัญ
ครับ
ถ้าไม่ประชุมก็ ใครรับมาหัวรับมาก็ทำไปคนเดียว
<chuckles> ครับ
แต่ถ้าเราประชุมเนี่ย นะเรียกว่าเจ้าว่าทั้ง3สาขาผู้นำบุญในทั้ง3สาขาแล้วก็อำเภอต่างๆก็ช่วยกันอย่างเต็มที่เพราะทุกคนรู้สึกว่า
อืม
เรารับข้อมูลพร้อมกันนะเราไปนโยบายเดียวกันแล้วก็ มองไปในจุดทางเดียวกันเป้าหมายเดียวกันเวลามุ่งไปข้างหน้าก็ รู้สึกมันก็ไม่ยากนะ
อืมครับ
มันไม่ยากกับสิ่งที่เราได้รับมาเพราะว่า เราทำกันมาหลายๆปีแล้วนะ
อืม
ดังนั้นภารกิจงานที่หมู่คณะมอบหมายเนี่ย ถ้าเราพร้อมเพรียงกันพร้อมใจกัน นะพระอาจารย์คิดว่าไม่ยากอ่ะ
ครับ
นะไม่ยากนะหลวงพ่อไม่ยากนะก็
นี่นะครับ เข้ากับคอนเซปต์ไปคนเดียวไปได้ไวแต่ถ้าไปให้ไกลต้องไปเป็นทีมใช่ไหมครับพระอาจารย์
ต้องเลย
ครับผมพระอาจารย์ครับนอกจากนี้ภารกิจในการชวนบวชทำหน้าที่ในพื้นที่แล้วกิจกรรมที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามจัดขึ้นอย่างเป็นประจำเนี่ยนะครับมีกิจกรรมอะไรบ้างและผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้างครับพระอาจารย์
ต้องบอกว่าเราอยากจะสร้างคนสร้างหมู่คณะเนี่ย
ครับ
ตัวหลักเลยคือกิจกรรมนะ กิจกรรมนี่ต้องเป็นตัวตอบโจทย์ทั้งหมดเลยว่า ถ้าเราอยากจะสร้างทีมก็ตามสร้างหมู่คณะให้มากขึ้นญาติโยมเข้าวัดเข้าวาศูนย์ของเรามากขึ้นเนี่ยกิจกรรมต้องทำเนาะ
อืมครับ
ซึ่งที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามเนี่ยต้องบอกว่า มีกิจกรรมตั้งแต่กิจกรรมทุกวัน กิจกรรมทุกสัปดาห์
โอ้
กิจกรรมทุก15วัน กิจกรรมทุกเดือน นะแล้วก็กิจกรรมทุกปี
ครับ
เช่นทุกวันเนี่ยเราก็ต้องเริ่มจากตัวเราก่อนนะที่หลวงพ่อบอกว่า1อ้ว2ลื้อ
ครับ
<laughs> นั่นหมายถึงว่าเราต้องสวดมนต์กันก่อนทุกเช้า
อื ม
เช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยพระเราต้องสวดมนต์
ครับ
นั่งสมาธิให้เราใจใสๆเติมบุญกุศลให้กับตัวเรา
อืม
ทั้งเช้าทั้งเย็น
ครับนี่
นะสวด ทั้งบทโน้นบทนี้ที่เราจะต้องรับกิจนิมนต์ต่างๆด้วยเรียกว่าเราสวดได้เราสวดไปเถอะสวดได้ทุกวันทุกวันนี่เรียกว่าเริ่มจากตัวเราก่อนนี่คือกิจวัตรประจำวันที่เราทำกันทุกวัน
ครับ
และเป็นวัน ประจำสัปดาห์ก็คือทุกวันพระจะมีท่านเจ้าภาพมาถวายภัตตาหาร
อืม
เลี้ยงพระเพราะว่าท่านเจ้าภาพรู้สึกว่า
ครับ
มาศูนย์ปฏิบัติธรรมสัมพนมสารคามเนี่ยพระเยอะ
อื
อย่างปีนี้ก็จำพรรษากัน28รูป
ม โอ้ครับ
28 รูปบางปี30กว่ารูปปีที่แล้ว30กว่ารูป
อืม
โยมมาเห็นพระเยอะโยมก็ปลื้มนะนี่คือทุกสัปดาห์แล้วก็ในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีการสวดมนต์ทุกวันพฤหัสบดีด้วย
ครับ
ญาติโยมก็จะมากันพระครึ่งห้องโยมครึ่งห้อง
โอ้ ครับ
<laughs> พระ30โยม30อะไรอย่างเงี้ยครึ่งห้องก็เต็มกันพอดีนะนี่คือทุกสัปดาห์ทุก15วันก็จะมีการ ทำพิธีปุพพเปตพี
ครับ
อุทิศให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็ตอนค่ำเราก็จะจุดประทีป เวียนประทักษิณน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและก็บูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่นี่คือกิจกรรมประจำ
อืม
ทุก15 วันของศูนย์ธรรมพนมสารคาม
15 วันครับ
เดือนหนึ่งเราก็จะมีการทอด ผ้าป่าด้วยทอดผ้าป่ามีปฏิบัติธรรม3วัน5วันนี่คือทุกเดือนเราจะจัดอย่างนี้
อืม
นะเพื่อนำปัจจัยที่ญาติโยมเจ้าภาพศรัทธาเนี่ย มาบูรณะปฏิสังขรณ์จุดโน้นจุดนี้ให้ได้สร้างบุญบารมีให้ได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ
ครับ
แล้วก็ทุกปี นี่ว่าเป็นบุญประจำปีของศูนย์ของเราก็คือ ทอดกฐิน 5,000 วัดที่หลวงพ่อมอบหมายมาให้กฐินของศูนย์เองหรือว่าบวชพระทุกเข้าพรรษาเนี่ยบวชพระปีนี้ยี่ได้มา28รูปจำพรรษาก็มีผลไปถึงตอนเดินธุดงค์อีก
อืม
ก็เราก็จะชวนเชียร์ให้ท่านได้อยู่ต่อเพื่อจะไปเดินธุดงค์ส่วนการบวชพระเดินธุดงค์บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ก็ เราก็ไปชวนกันอีกตอนนี้ชวนกัน
ครับ
เนาะทั้งจังหวัดก็ได้60กว่าใบสมัครละ
โอ้ โอ
นะเป้าห้มายเราทั้งจังหวัด45แต่ณวันนี้ก็ยังออกไปทำหน้าที่กันนะ
ครับ ครับโอ้
ก็เรารู้ว่าใบสมัครที่ได้มาเนี่ยมันต้อง1ใน3หรือ1ใน2ถึงจะได้นะบวชส่วนบทบุญประจำปีอีกอย่างก็คือ
อืม
การบวชสามเณรนะบวชสามเณร ต่อปีปีหนึ่งที่ศูนย์ก็จะบวชประมาณ 40-50 รูปสามเณรที่บวชกันแต่ละปีนะแล้วก็มีวิสตานะทุกปีก็ต้องมาจัดที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามเพราะมีอาคารหลังใหญ่แล้วก็สะดวกพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม ครับ โอ้
แล้วก็อีก 2ศูนย์ก็ลงมติว่าให้พนมจัด
ครับ <laughs>
ให้พนมจัดพนมก็ไม่มีข้อแม้
มาร่วมที่เดียวกันเลย อืมครับ
นะเราก็จัดซึ่งตอนนี้ติดโควิดก็เว้นไปแล้วปีนี้เราจะเริ่มเดือนธันวาก็มาจัดที่พนมอีกนะศูนย์ปฏิบัติธรรมพนม
อ๋อครับ
ครับ ทีนี้จะเรียกกันสั้นๆว่าพนมนะ
ฮะ
แล้วก็มีวิสตาเนี่ยเราก็ทำกันที่ศูนย์ก็รับเป็นแม่งานนะและที่สุดท้ายที่
อืม
บุญที่ทำกันก็คือช่วยเหลือสังคมสงเคราะห์เรียกว่าชุมชนสัมพันธ์นะ
ครับ
ทั้งบ้านวัดโรงเรียนบ้านแล้วก็ เราก็ไปช่วยเหลือมอบอาหารแห้งมอบ ของขวัญวันปีใหม่บ้างวัดก็มีประชุมคณะสงฆ์ไปเลี้ยงน้ำปานะ ไปถวาย
อืม
ข้าวสารอาหารแห้งบ้างแต่ละอย่างเนาะ
อืมครับ
ส่วนตามโรงเรียนก็ไปมอบทุนการศึกษานำ นมกล่องอะไรต่างๆไปมอบให้กับโรงเรียนซึ่ง ที่ศูนย์ก็ พอเราได้พระเยอะๆเราก็คิดว่า เราต้องหากิจกรรมให้ท่านด้วยก็คือจัดบิณฑบาตตามอำเภอโน่นอำเภอนี้หมู่บ้านโน้นหมู่บ้านนี้พอเราได้ข้าวสารอาหารแห้งมา
อืม
เราก็มามอบให้กับนอกจากให้กับพระเราด้วยแล้วนะก็คือให้กับโรงเรียนให้กับวัดถวายกับวัดต่างเพื่อเป็นกิจกรรมที่เราอยู่ในชุมชนแล้วก็ต้อง
อืม ครับ
สร้างสิ่งแวดล้อมของเรานะเป็นมิตรซึ่งกันและกัน
อืมครับ
นะที่เรียกว่านี่คือ บุญของศูนย์ที่ทำกิจกรรมทั้งทุกวันทุกสัปดาห์ทุก15วันทุกเดือน แล้วก็ทุกปีนะก็เจริญพร้
โอ ครับสาธุครับพระอาจารย์ที่พระอาจารย์ได้เมตตาถ่ายทอดเรื่องราวมานะครับจะเห็นว่าไม่ว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นเป็นวันรายสัปดาห์15วันเป็นเดือนหรือเป็นปีล้วนสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับพระอาจารย์แล้วก็น่าปลื้มปิติใจว่ากัลยาณมิตรผู้มีบุญก็เข้มแข็งในการทำหน้าที่
ใช่
ร่วมกับคณะสงฆ์นะครับแล้วก็อยากจะให้พระอาจารย์ได้
ทุก คน
เล่าถึงอีกมุมหนึ่งครับพระอาจารย์ทุกภารกิจที่ได้ลงพื้นที่ได้จัดขึ้นต่างๆเนี่ย ย่อมมีอุปสรรคนะครับพระอาจารย์มีเทคนิควิธีการอย่างไรนะครับในการแปลเปลี่ยนจากอุปสรรคปัญหาต่างๆ ให้กลายเป็นบุญและก็สำเร็จได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพร ก็ต้องบอกว่า ปัญหาหรืออุปสรรคนี่เป็นเรื่อง ปกติธรรมดานะของการ
ครับ
จะดำเนินชีวิตจะอยู่เฉยๆก็ยังมีปัญหานะ
<laughs> ใช่ครับ
ชาวโลกทำมาหากินแบบโลกโลกก็มีปัญหา เราชาวธรรมนะทางธรรม ก็มีปัญหาเหมือนกันนะเพียงแค่ว่าเรามาอยู่ในเส้นทางธรรมนี้เราก็โชคดีเรามีบุญอยู่แล้วก็เราได้ประพฤติปฏิบัติธรรมงั้น เมื่อเราเจอปัญหาเจออุปสรรคสิ่งหนึ่งที่ ต้องทำเริ่มต้นเลยคือต้องตั้งสติให้ดี
อืมครับ
ตั้งสติแล้วก็ให้ใจใสๆไว้นะตั้งสติให้ดีใจใสๆนะแล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดานะปัญหาที่เกิดขึ้น นะเราก็นึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึงบุญนะที่ท่านจะได้ช่วยกันแก้ปัดเป่าปัญหาอุปสรรคต่างๆให้นั้นให้มันละมาลายหายสูญไป
ครับ
ในส่วนหยาบๆที่เราแก้ไขก็คือ เราก็ต้อง ทำใจเย็นๆแล้วค่อยๆแก้ทีละจุดต้องเย็นให้ได้เลยนะ
ครับ
ถ้าเย็นไม่ได้นี่นะเรื่องเล็กๆนี่กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ
ใช่ครับ
ต้องเย็นๆแล้วก็ค่อยๆแก้ทีละจุดทีละแห่งไปค่อยๆแก้
อืม
นะด้วยใจที่ใสๆอย่างสบายๆคิดว่าทำอย่างเงี้ยมาตลอดงั้นปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นก็รู้สึกว่า
ครับ
มันไม่ได้ยิ่งใหญ่นะ ถ้าเราคิดว่าเราแก้ไขได้แล้วก็มันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรแล้วก็เราก็ครูบาอาจารย์ที่
อืม ครับ
ส่งบุญส่งผังแห่งความสำเร็จมาให้เราเยอะแยะมากมาย พันพอเรานิ่งได้ใสได้นะไม่ให้ใจเศร้าหมองเนี่ยไม่ให้ไปตื่นตระหนกกับปัญหาเอง รู้สึกว่าทุกปัญหา เหมือนที่หลวงพ่อบอกนะ ปัญหาไม่ใช่ปัญหานะ
ครับ
<laughs> ถ้าเราอยู่เหนือปัญหาเราใจเราใสได้ใจเรานิ่งได้นะ บางครั้งปัญหาบางอย่างนะ เราก็คิดอยากจะแก้มันแต่เราไม่รู้จะแก้ยังไงเราก็ปล่อยมันไปอย่าเพิ่งไปนึกมัน
ฮะ ครับ
อยู่ๆมันก็แก้ด้วยตัวของมันเอง <laughs> นะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะหลายปัญหาที่เราไม่ต้องไปแก้มีบางปัญหาที่เราก็แค่ไปแต่สิ่งสำคัญนะ
ครับ อืม
ต้องตั้งสติให้ได้แล้วก็ต้องใจใสๆนิ่งๆเย็นๆไว้
นี่ครับ
แล้วปัญหานี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเล็กไปเลยนะทุกเรื่องเดี๋ยวเราแก้ได้
ครับ
งั้นการที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามรวมทั้งคณะสงฆ์ แล้วก็ผู้นำบุญที่ช่วยกันผลักดันแล้วท่านเจ้าภาพทุกท่านที่สนับสนุนอย่าง ดีอย่างเต็มที่เนี่ย ก้าวมาถึงได้ขนาดนี้ต้องบอกว่า ด้วยการที่เรามีครูบาอาจารย์นะคอยคุมบุญทำผังสำเร็จให้และตัวเราเองก็ตามที่ท่านสอนก็ต้องนิ่งให้ได้ใสให้ได้
ครับ
แล้วก็อย่าไป คิดล่วงหน้าจะเกิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ร้ายแรงนะที่คุณยายบอกเราทำใจนิ่งๆใสๆแล้วก็ค่อยแก้ไป
ครับ อื
ตามหลักที่ว่าไม่สู้ไม่หนี
ม ทำดีเรื่อยไป
ทำความดีเรื่อยไปแล้วเราเชื่อมั่นในบุญ
ครับ ครับ
ศรัทธาในบุญพระอาจารย์คิดว่า เราทำทุกอย่างสำเร็จแน่นอนแล้วเพราะเราเชื่อมั่น
ครับ
ศรัทธาในบุญแล้วก็ครูบาอาจารย์ของเราเจริญพร
สา ธุครับพระอาจารย์ครับและมาถึงช่วงนี้จะมีการถวายกองทุนต้นสมบัติจักรพรรดิ นะครับที่ญาติโยมสาธุชนผู้มีบุญทั่วโลกเนี่ยจะได้มาร่วมกันทอดผ้าป่าปีที่ 11 นะครับเพื่อสืบสานมโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรที่จะนำวิชาธรรมกายขยายไปให้ได้ทั่วโลกกองบุญตรงนี้มีความสำคัญกับศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมต่างๆอย่างไรบ้างครับพระอาจารย์
ลำดับแรกนี้ก็ ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงพ่อธรรมชโยที่หลวงพ่อท่าน รักลูกลูกมากเมตตากับลูกๆมากนะ เรียกว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้กำลังใจ ให้บุญให้ผังแห่งความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างท่านไม่เคยทอดทิ้งลูกๆนั้นสิ่งที่เป็นรูปธรรมครั้งนี้ก็คือต้นสมบัติจักรพรรดิ ต้องบอกว่า คล้ายๆชาดกในสมัยพุทธกาลนะที่ เศรษฐีมอบหนูตายให้กับชายหนุ่มคนหนึ่งนะ
อืม ครับ
และสามารถไปทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ นั้นต้นสมบัติจักรพรรดินี้ก็เช่นกันนะ
ครับ
ว่าหลวงพ่อเนี่ยมอบให้เนี่ยยิ่งกว่าหนูตายอีกนะ
ครับ
<laughs> มันมีคุณค่ามากมีคุณค่ามากแล้วก็มีความสำคัญกับลูกๆทุกคนอย่างมากนะที่โดยเฉพาะเรื่องของ นามธรรมก็คือเป็นกำลังจิตกำลังใจที่
อืม
ดีมากๆที่สำคัญมากๆให้ลูกๆรู้สึกว่า นอกจากเรารู้อยู่แล้วในใจว่าหลวงพ่อเป็นห่วงลูกๆเนี่ย แต่สิ่งที่หลวงพ่อให้มาเป็นรูปธรรมอย่างเงี้ย มันยิ่งเติมกำลังใจให้กับลูกๆทุกคนนะที่
อืม
จะเดินหน้าแล้วก็รับภารกิจ ที่จะสานมโนปณิธานของ มหาปูชนียาจารย์แล้วก็ช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้ไปสู่ใจชาวโลกเนี่ย เรายิ่งมีกำลังใจมากขึ้นรู้สึกว่า ความเหนื่อยความล้ามันอาจจะมีบ้าง แต่พอหลวงพ่อครูบาอาจารย์ให้ต้นสมบัติมาเนี่ยมันฮึกเหิมนะ
ครับ
<laughs> มันมีกำลังใจขึ้นนะมันฮึดขึ้นมานะ
อืม ครับอืม
ซึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้ท้อแท้อะไรมากมายแต่ว่า
เพิ่มกำลังใจ
กำลังใจมันเพิ่มขึ้นนะมันเพิ่มขึ้นอีกมากเลยนะเยอะมาก
ครับ อืม
ดังนั้นท่านเจ้าภาพทั้งหลายทุกท่านนะที่ทุกท่านได้สละปัจจัยบริสุทธิ์ของท่านทุกท่านเนี่ย
ครับ
ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงหยาดเหงื่อ แรงกายแรงใจของท่านเนี่ยเป็นปัจจัยที่บริสุทธิ์ได้มาสั่งสมบุญในพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายครั้งเนี้ย พระอาจารย์อยากให้ทุกท่านเนี่ยดีใจนะให้ปลื้มใจ
อืม
ปิติในบุญครั้งนี้ที่เราจะได้ช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนลูกๆหลวงพ่อที่ไปอยู่ตามสาขาทั่วโลกนะที่ต้องไปเจอสิ่งที่ไม่คุ้นเคยหลายๆอย่างหลายๆอย่าง
ครับ
และต้องเยอะแยะแต่ทุกท่านเหล่านั้นนะพระอาจารย์ทุกรูปที่อยู่ที่แต่ละศูนย์สาขาทั่วโลกเนี่ยท่านสู้นะ
ครับ
สู้แล้วก็ มองไปที่ ครูบาอาจารย์แล้วก็ภารกิจที่ได้มอบหมายให้เนี่ยทุกศูนย์เลยนะมีความตั้งใจอย่างนั้น อันการที่ทุกท่านได้สละปัจจัยที่บริสุทธิ์ในครั้งนี้ต้องบอกว่า เป็นบุญใหญ่มากๆเลยนะที่เราได้ทำครั้งเดียวกับศูนย์สาขาทั่วโลกแล้วทุกสาขาก็มีความตั้งใจเหมือนกันว่าต้องสานมโนปณิธานของครูบาอาจารย์เนี่ยให้ได้มากให้ได้ดีที่สุด
ครับ อืมครับ
แล้วก็ต้องเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายเนี่ย ไปสู่ใจของ เยาวชนประชาชนทุกคนที่อยู่แวดล้อมในศูนย์สาขาของเรา ในอำเภอของเรารวมทั้งจังหวัดของเราต้องทำให้ได้
โอ้ครับ
ก่อนเจริญพร
สาธุเรียกได้ว่าได้ทั้งกำลังใจที่จะทำหน้าที่ต่อแล้วก็ยังสนับสนุนเป็นปัจจัยที่จะมาใช้จ่ายเรื่องของการทำหน้าที่อีกด้วยนะครับพระอาจารย์ครับและสำหรับศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามวางแบบแผนในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในอนาคตเอาไว้อย่างไรบ้างครับ
ก็มีความ ตั้งใจไว้ว่าโดยเฉพาะต้นสมบัตินี้เนาะ
ครับ
ครั้งนี้ของศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามก็จะไป บูรณะปฏิสังขรณ์อาคารปฏิบัติธรรมพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีพระเดชคุณหลวงปู่นะเกี่ยวกับเรื่องของ
อื ม
หลังคาที่รั่วหรือระบบเสียงที่ยังไม่ชัดเจนนะ
อืมครับ
ส่วนในเรื่องแผนการที่จะ วางแผนก็คือ เรียกว่า ต้องมีการประชุมกันนะ ประชุมกันว่าเราจะไปในทิศทางไหนแนวทางอย่างไร ค่อยๆขยับกันแต่ละจุดแต่ละแห่ง โดยเริ่มจาก สิ่งที่ใกล้ตัวก็คือต้องเอา คนที่อยู่รอบๆศูนย์เราก่อนนะต้องพยายามชวนเข้ามาให้ได้มากที่สุดเพราะบุคคลเหล่านี้แหละคือจะเป็นกระบอกเสียงที่สำคัญให้กับเราว่า ศูนย์ที่เราอยู่นี้พระเป็นอย่างไรญาติโยมที่มาที่เขามาแล้วเนี่ยคอยดูแลต้อนรับเขาเนี่ยเป็นอย่างไร เพราะเราต้องเอาบุคคลที่แวดล้อมศูนย์เราเนี่ย ในตำบลในอำเภอเราเนี่ยมาให้ได้มากที่สุด
ครับ
เมื่อถึงขนาดนั้นแล้วเราก็จะได้ขยับขยายต่อไปในสู่ของ ระดับของอำเภอเช่น จัดกิจกรรมอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการคณะสงฆ์
อืมครับ
เช่นรวมคณะสงฆ์หรือว่า จะ ให้ศูนย์เราเป็นศูนย์ของการประชุมหรือจัด สอบอะไรต่างๆเนี่ยนั่นคือจุดหนึ่งที่เราเปิดตัวเราให้กับ
กิจกรรม ครับ
สังคมกับ ชุมชนที่เราอยู่นะให้ได้รับทราบนะซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นกระบอกเสียงที่สำคัญว่าการมาใช้ จะเป็น ระดับอำเภอนะหรือระดับจังหวัดที่ท่านมาเนี่ย ก็เราเพราะว่า กิจกรรมที่เราทำแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องเชิญไม่ต้องไม่เชิญเรียกว่าต้องทั้งเชิญแล้วก็นิมนต์นะ
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ ในจังหวัดเรามาแล้วท่านก็จะเห็นว่าเราทำอย่างไร
อืม
หรือท่านมีกิจกรรมอะไรเราก็ต้องไปหาท่านด้วย
โอ้ครับ
นี่ก็เป็นการ เปิดตัวเราแล้วก็เป็นการให้ทั้งการคณะสงฆ์แล้วก็ ของราชการได้รู้ว่า ศูนย์ของเราเนี่ยทำอะไรพื้นที่เราเป็นยังไงบ้างช่วยเหลืองานการคณะสงฆ์ได้อย่างไรบ้างหรือช่วยงานของทางราชการได้อย่างไรบ้าง งั้นเราต้องค่อยๆขยับไปให้ถึงระดับนั้นให้ได้
อืม โอ้ครับ
นั่นแหละถึงจะว่าเราถึงจะสามารถเผยแผ่ พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายเนี่ยไปสู่ใจอย่างน้อยก็จังหวัดเราให้ได้มากที่สุดเจริญ
ครับ สาธุครับเรียกว่าทั้งการของคณะสงฆ์ด้วยนะครับแล้วก็3เสาหลักคือบ้านวัดโรงเรียนก็ต้องสัมพันธ์กันนะครับแล้วก็พระอาจารย์ก็ทำหน้าที่ลงพื้นที่อย่างตลอดต่อเนื่องนะครับสุดท้ายอยากจะให้พระอาจารย์ได้อนุโมทนาบุญกับญาติโยมผู้มีบุญจากทั่วโลกครับที่ร่วมกองบุญต้นสมบัติจักรพรรดิปีที่11ในครั้งนี้ครับพระอาจารย์ครับ
ก็พระอาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญเนาะกับท่านเจ้าภาพทุกท่านด้วยนะที่ได้ สละปัจจัยของทุกท่านด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ในครูบาอาจารย์ ใน หมู่คณะแล้วก็พระอาจารย์ทั่ว ทุกศูนย์สาขาทั่วโลกแล้วก็ได้สละปัจจัยนี้ให้ได้มาเผยแผ่งานพระพุทธศาสนา ก็ขออานิสงส์แห่งบุญนี้ ให้ท่านเจ้าภาพทุกๆท่านให้มีความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในภารกิจหน้าที่การงานครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยอย่างอัศจรรย์ มีปัญญาเฉลียวฉลาดสมปรารถนามีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายทุกท่าน จงทุกประการเทอญเจริญพร
สา ธุครับวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์อรรถชัย วฑฺฒฒธมฺโมนะครับประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามและประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราที่พระอาจารย์ได้เมตตามาเล่าถึงประวัติการสร้างบารมีของพระอาจารย์เองและก็หมู่คณะในการลงพื้นที่ปักหลักพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายที่จังหวัดฉะเชิงเทราอีกทั้งยังเป็นกำลังใจให้กับศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศและทั่วโลกอีกด้วยกราบนมัสการด้วยความเคารพครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ครับคุณผู้ชมก็สามารถเป็นหนึ่งในบุคคลประวัติศาสตร์ที่ช่วยสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายไปทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะการนำหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ดวงใจของมหาชนชาวโลกนะครับเพราะไม่ว่าจะอยู่แผ่นดินไหนก็สามารถสร้างบุญใหญ่ได้ทั่วโลกวันนี้รายการพิเศษต้นสมบัติจักรพรรดิเพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายหมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ